ลิเวอร์พูลกลับมายิ้มแย้มอีกครั้งชัยชนะ 2-0 ต่อแอสตัน วิลล่าในเกมพรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์ที่ผ่านมายังคงเป็นประเด็นสนใจอย่างมาก ทั้งยังคงเป็นประเด็นสนใจอย่างมาก และยังคงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างร้อนแรงแต่คุณรู้ไหมว่านี่คือจุดที่คนใหญ่ก็พลาด การวิเคราะห์ลึกซึ้งของการเล่นและกลยุทธ์ที่นำไปสู่ชัยชนะนั้น อาจจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าผลลัพธ์เอง ในเกมครั้งนี้ลิเวอร์พูลได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้เล่นที่กลับมาจากการบาดเจ็บ เช่นโมฮัมเหม็ด ซาลาห์และไรอัน เกรเวนเบิร์ต ทั้งคู่ได้ร่วมกันทำประตูที่แอนฟิลด์นำทีมไปสู่ชัยชนะอย่างสวยงามการเล่นที่แข็งแกร่ง และกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดของทีม ช่วยให้พวกเขาควบคุมเกมได้อย่างเต็มที่ สำหรับผู้ที่ต้องการดูไฮไลท์เพิ่มเติม และวิเคราะห์การเล่นของทีมอย่างลึกซึ้งสามารถเข้าร่วม All Red Video ได้เลยที่นี่คุณจะได้รับไฮไลท์เพิ่มเติมฟรีเดือนแรก รวมถึงการวิเคราะห์การเล่นของทีมอย่างละเอียด ซึ่งจะช่วยให้คุณเข้าใจกลยุทธ์และการเล่นของทีมได้มากขึ้น แต่คุณคิดยังไง การเล่นของลิเวอร์พูลครั้งนี้นั้น คุณคิดว่าเป็นการกลับมายิ้มแย้มที่แท้จริงหรือเปล่า หรือว่ายังมีปัญหาที่ทีมต้องแก้ไขอีกมากมาย มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันเถอะ คุณสามารถแชร์บทความนี้ผ่าน Facebook Twitter อีเมล WhatsApp LinkedIn หรือ Telegram ได้เลย